สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เอาว่านดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วครับผม อันนี้เขาเรียกว่านนางคุ้มนะครับ หรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะครับ นี่ครับสวยมากเลยเพื่อนๆจัดเป็นไม้ดอกไม้ประดับรวมถึงเป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกไว้ภายในบ้านนะครับ ทั้งการปลูกในกระถางและปลูกในแปลงจัดสวนเนื่องจากมีความเชื่อว่า สามารถปกป้องภัยอันตรายต่างๆไม่ให้ย่ำกลายเข้ามาในบ้านได้ รวมถึงมีความนิยมชมชอบเพื่อการปลูกประดับใบและดอกที่มีลักษณะเด่นแปลกตาและสวยงามครับ พูดง่ายๆก็คือว่านนางคุ้มหรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน ความหมายก็คือ เหมือนเฝ้าบ้านให้เราด้วยนะครับคุ้มภัยเนี่ยครับใบลักษณะครับ ลักษณะใบเขาจะคล้ายๆไม่คล้ายกันนะครับกับบ้าเมื่อกี้ที่อยู่ข้างๆที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เป็นว่านใน กวักใบโพนะครับกวักใบโพมันจะแหลม อันนี้ ว่านใน ว่านนางคุ้มหรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านจะออกเป็นหัวใจเหมือนกันแต่มนๆครับปลายใบจะมนๆนี่ครับเพื่อนๆ ออกดอกด้วยนะครับออกดอกสีขาวนะครับ นี่ครับลักษณะใบเขาจะต่างกันนะครับเพื่อนๆต่างกันกับไอ ใบกวักใบโพนะ กวักใบโพจะออกแหลมๆนี่ครับ ถิ่นกำเนิดก็อยู่ในแถบประเทศแหลมมาลายูจนถึงทางเหนือของออสเตรเลียเลยนะครับเนี่ยมาจากออสเตรเลียเลย ชื่อท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆบางคนเขาก็เรียกว่านนางคุ้ม ว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน บัวงานบัวเงินมั่งบางทีก็บัวบกมั่งเรียกไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่ครับ รากและลำต้น แท้ว่านนางคุ้มจะเป็นส่วนหัวหรือเง่าที่อยู่ใต้ดินมีลักษณะทรงกลมที่เป็นกลีบหัวเรียงซ้อนกันแน่น โดยที่ส่วนปลายหัวจะมีตายอดที่เจริญออกมาเป็นใบนะครับและก็ช่อดอก โดยมีโคนก้านใบห่อซ้อนกันแน่นทำให้คล้ายลำต้นนะครับแต่แท้จริงแล้วคือลำต้นเทียม แต่เรามักจะเรียกหรือเข้าใจว่าเป็นลำต้นแท้จริงนะครับ หัวหรือลำต้นแท้ของว่านนางคุ้มจะมีรูปทรงกลมคล้ายหอมหัวใหญ่ประกอบด้วยฐานหัวที่เป็น ปล้องซ้อนกันนะครับถัดมาก็จะเป็นกาบหัวที่เรียงซ้อนกันแน่นกลายเป็นหัวทรงกลมนะครับ กาบด้านในมีสีขาวส่วนกาบด้านนอก สุดจะแห้งมีสีน้ำตาลทำหน้าที่ป้องกันการ คายระเหยน้ำออกจากหัวนะครับ ส่วนรากของว่านนางคุ้มนะครับ ก็จะมีเพียงระบบรากฝอยที่แตกออกจาก ฐานหัวนี่ครับดอกของเขาดอกเขาสวยมากเลยเพื่อนๆเนี่ยลักษณะดอก สวยครับทั้งเป็นไม้ประดับและก็เป็นไม้มงคลด้วยนะครับเพื่อนๆนี่หามาปลูกกันได้คุ้มภัยในบ้านนะครับความเชื่อของคนโบราณจะปลูกกันเยอะนะครับเขาบอกปกป้องคุ้มภัย ส่วนใบว่านนางคุ้มจะแทงออกจากส่วนปลายของหัวที่เจริญ มาจากกาบหัวโดยมักจะพบจำนวน 7-8 ใบนะครับเพื่อนๆต่อต้น ใบจะประกอบด้วยกาบใบหรือก้านใบสีเขียวอ่อนยาวก็ประมาณ 25-50 เซนติเมตรนะครับ ที่เรียงซ้อนกันจนทำให้มีลักษณะคล้ายลำต้นถัดมาเป็นส่วนของใบที่มีลักษณะมนคล้ายรูปหัวใจ หรือคล้ายใบฟักทองนะครับ ก็คล้ายใบฟักทองนะครับแต่มันคนละสี กว้างประมาณ 20-25 เซนติเมตรนะครับ แผ่นใบมีลักษณะเรียบและหนามีเส้นใบมองเห็นชัดเป็นเส้นเรียงซ้อนกัน ในแนวตั้งจากโคนใบถึงปลายใบนะครับเพื่อนๆ ดอกว่านนางคุ้มจะออกเป็นช่อจากตรงกลางของหัวนะครับประกอบด้วยก้านดอกยาว 30-60 เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆ ก้านช่อดอกมีลักษณะกลมมีผิวเรียบ มีไขเคลือบปลายก้านดอกมีช่อดอกที่มีดอกรวมกัน เป็นกระจุก ที่ส่วนปลายแต่ละช่อมีดอกประมาณ 10-40 ดอกเลยนะเพื่อนๆตัวดอกเป็นชนิดดอกแบบสมบูรณ์เพศที่มีเกสรทั้งสองชนิดในดอกเดียวกันนะครับที่ประกอบด้วยกลีบดอกสีขาวจำนวน6กลีบกลีบดอกแต่ละกลีบมีขนาดเท่ากันเป็นทรงรีมีปลายแหลมนะครับ และมีโคนกลีบดอกเชื่อมติดกันถัดมาภายในเป็นเกสรตัวผู้ที่มีสีเหลืองจำนวน6อันตรงกลางเป็นเกสรตัวเมียที่เป็นรังไข่จำนวน3ช่อ และก้านชูเกสรขนาดเล็กด้านบนโดย เมื่อดอกบานจะส่งกลิ่นหอมนะครับกลิ่นเขาจะหอมนะครับเพื่อนๆนี่ต้นไอ้ กวักใบโพนะนี่เปรียบเทียบให้ดูปลูกข้างๆเมื่อกี้เป็นกวักใบโพจะใบแหลมๆหน่อย อันนี้เป็น นางคุ้มนะครับนางคุ้ม นี่เห็นไหมความแตกต่างกันครับเพื่อนๆ ผลเขาก็มีนะครับเพื่อนๆมีผลด้วยนะผลและเมล็ดผลมีลักษณะทรงกลมค่อนข้าง รีนะครับเล็กน้อยผลมีสีเขียวเข้ม มักติดเมล็ดน้อยหรือบางต้นไม่พบการติดเมล็ดให้เห็นเลยนะครับ ส่วนมากเขาก็จะปลูกเขาก็จะใช้หัวมากกว่านะครับเขาไม่ใช้เมล็ด นะฮะ ประโยชน์ก็ใช้ปลูกเป็นไม้มงคลด้วยความที่เชื่อว่าเป็นว่านที่ช่วยปกป้องภัยอันตรายป้องกันสัตว์ร้ายป้องกันไฟไหม้บ้านหรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆไม่ให้ย่ำกลายเข้ามาภายในบ้านจนเป็นที่มาของ ความเชื่อที่ว่าว่านนางคุ้มหรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านที่เหมือนมีผู้เฒ่าคอยปกป้องลูกหลานภายในบ้าน รวมถึงมีความเชื่อว่าจะช่วยให้ทำมาค้าขายดีขึ้น แล้วก็ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับใบและประดับดอกเนื่องจากใบมีรูปทรงหัวใจที่มีสีเขียวสวยงาม ส่วนดอกก็มีความสวยงามไม่แพ้กันที่มีลักษณะแทงออกเป็นช่อยาว มีดอกสีขาวเกิดเป็นกระจุกที่ปลายก้านดอก แล้วก็หอมด้วยนะครับ ดอกของ ว่านนางคุ้มหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนี่หอมนะครับ นี่ต้นไอ้ กวักใบโพนะครับ จะแตกต่างกัน การปลูกว่านนางคุ้ม การปลูกว่านนางคุ้มสามารถปลูกได้ด้วยเมล็ดนะครับ แต่ก็เมล็ดเขาหายากอย่างที่ผมว่าบางทีก็ไม่มีเลยนะครับ แต่ก็สามารถปลูกด้วยการ ชำหัวที่ได้จากการตัดแบ่งหัว คล้ายๆการขยายพันธุ์ว่านสี่ทิศนะครับ แล้วก็มาตัดได้นะครับเพื่อนๆเอามาตัดหัวหนึ่งตัดได้เยอะเลย ซึ่งทำได้ง่ายและสามารถขยายพันธุ์ได้ครั้งละจำนวนมากนะครับ ทั้งนี้การปลูกว่านนางคุ้มจะนิยมปลูกในกระถางเป็นส่วนใหญ่นะครับ การเตรียมดิน ดินที่ใช้ปลูกในกระถางจะเป็นดินที่มีการผสม วัสดุอินทรีย์ต่างๆ เช่นแกลบแกลบดำขุยมะพร้าวอะไรพวกนี้นะครับ และก็ปุ๋ยคอก โดยใช้ผสมกับดินในอัตราส่วนดินกับวัสดุที่ใช้ก็1/3 1/5อะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆ การขยายพันธุ์ด้วยการตัดแบ่งหัวชำวิธีขยายพันธุ์แบบนี้ทำได้โดยนำหัวที่แก่ที่มีใบร่วงหมดแล้ว ต้องให้ใบมันร่วงก่อนนะครับเพื่อนๆถึงเอาหัวมาได้ ถ้าเราไปเอางัดแบบนี้มันจะอ่อนไป นำมาผ่าแบ่งหัว ในแนวตั้งนะครับ โดยผ่าออกเป็นซีกๆและแต่ละซีกต้องให้ผ่าให้ตรงนะครับ ตรงฐานหัวซึ่งจะได้รากติดมา ในแต่ละซีกหลังจากนั้นนำแต่ละ ซีกปักลงปลูกในกระถาง ให้ดินกลบเหนือฐานหัวเล็กน้อย โดยรดน้ำและดูแลจนกว่าจะได้ ต้นใหม่ก่อนจะแยกลงปลูกในกระถางต่อไปนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวิธีปลูกนะครับ นี่ก็น่าสนใจนะครับเพื่อนๆสวยใบก็สวยด้วย แล้วก็ฟอกอากาศแล้วก็เป็นไม้มงคลที่ มีดอกสวยงามแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะครับเพื่อนๆฟอกอากาศก็ดีด้วย ทั้งเป็นไม้ประดับไม้มงคล ปลูกสวยงามด้วยครับ ปลูกไว้หน้าบ้านหน้าร้านค้า นี่เป็นมงคลเลยครับเพื่อนๆนี่ใช้หัวใช้หน่อเอานะ ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละเวลาเราจะเอาหัวมันก็ต้องให้ต้นมันใหญ่แล้วก็ยุบยุบลงไปเราก็จะนำหัวมาผ่าครับเพื่อนๆเพื่อแยกนะฮะ นี่ครับดอกมันก็สีขาวสวย ต้นนี้ยังไม่เป็นดอกนะครับกำลังเอามาเลี้ยงกำลังสวยเดี๋ยวใบดูใบก่อน เขาจะชอบแบบไม่แดดจัดนะครับ แสงลำไรนะครับจะดีนะครับเพื่อนๆการมันจะทำให้ใบเขาสวยด้วยเนี่ยเห็นไหมเงาวาวเลยก็ใบใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆดูสิ สวยมากเลยครับ ต้นนี้ถือว่า โตเร็วนะครับเพราะว่า ครั้งที่แล้วก็เคยถ่ายเพื่อนๆลงให้เพื่อนๆลงแล้วตอนนั้นจะ ถึงมาจะต้นนิดเดียวเองนะครับตอนนี้ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใบดูใบเขาใบอลังการมากเลย เนี่ยใบสวยนะครับ นี่เห็นไหมสวยงามเลย เป็นไม้มงคลที่ นี่ไอ้นี่ต้นไอ้กวักใบโพนี่ความแตกต่างเห็นปะ แตกต่างกันเยอะเลย <laughs> แต่ว่าผมชอบใบของว่านนางคุ้มมากกว่านะมันดูออกมนๆเป็นรูปหัวใจเหมือนกับ กวักใบโพอยู่นะแต่ว่าก็มีความแตกต่างกันตรงที่ใบมันจะมนและก้านก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ปลูกใส่กระถางไว้หน้าบ้านนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันไหนมีดอกก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าดอกเขาจะสวยมากเลยครับนี่ใบของเขาปลูกออกมาแล้วงดงามจริงๆใบใหญ่เห็นไหม ไม่มีช้ำเลยเพราะว่า ตรงที่ปลูกตรงนี้จะเป็นมีต้นไม้ด้วยนะครับมีต้นไม้ใหญ่ให้มัน ไม่แดดจัดเกินไปใบเขาก็จะออกมางามครับถ้าเราไป ตรงแดดมากก็ใบมันก็จะเหมือนใบมันจะไหม้ครับเพื่อนๆนี่ครับความสวยงาม เป็นว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งที่ อยากแนะนำให้เพื่อนๆหามาปลูกนะครับ ก็ หามาปลูกได้ครับเพื่อนๆปลูกง่าย ดินที่ใช้ปลูกในกระถางก็เป็นดินแบบว่า ให้มัน ดินร่วนๆหน่อยผสมอินทรีย์ต่างๆเช่นแกลบดำอะไรพวกขุยมะพร้าวนี่แหละครับผสมไปผสมปุ๋ยคอกนี่ก็ได้ครับ ให้มันดินอย่าให้มันแน่นนะครับถ้าปลูกใส่กระถางอย่าให้ดินมันอัดแน่นถ้าอัดแน่นมันก็จะ ทำให้ ว่านของเราไม่งามนะครับ นี่เขาก็โบราณเขาก็มีความเชื่อว่า เหมือนเอาไว้เฝ้าบ้านนะครับ เฝ้าบ้านเฝ้าอะไรอย่างนี้เขาถึงอีกชื่อหนึ่งเขาถึงเรียกว่า ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านครับเหมือนมีคนมาเฝ้าบ้านให้เรานะครับความหมายของเขาคือว่านตัวนี้ครับ ว่านนางคุ้มหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน นี่ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามมารับชมครับสวัสดีครับ